ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง เคียงใจปฏิพัทธ์ ตอนที่ 68 ตอน แต่ข้าไม่ถนัดอยู่บน เนื่องด้วยฮองเฮา ต้องการเอาคืนอาจารย์ที่เคยกลั่นแกล้งวางยาพิษมาตั้งแต่เด็ก จึงจงใจไม่เรียกไปเพ่ฟางเข้าวัง ยังหาข้ออ้างให้หญิงสาวเสร็จสรรพจนอีเหิงเย่มิอาจส่งเทียบขอเข้าพบนางได้ ตอนนี้บุตรบุญธรรมคนใหม่ของตระกูลไป จึงมีเวลาว่างจนนั่งเบื่อ นางจึงคิดจะหาเรื่องก่อกวนว่าที่พี่สะใภ้สักหน่อย คุณหนูจวง เพียงแค่ก้าวเข้าเรือน คุณหนูเจ้าของจวนก็กึ่งลากกึ่งจูงร่างสูงโปร่งที่เดินตามตนไปยังเรือนพัก จัดการโยนคนที่ยังมีท่าทางมึนๆงงๆเข้าไปในห้องนอน ปิดประตูใส่บ่าวไพร่ที่ทำท่าจะเดินตามเข้ามา จวงอี้หลินมองใบหน้างาม สลับกับเตียงกว้าง สองแก้มเนียนร้อนวูบวาบ เมื่อคิดถึงฉากรักในตำนานของตุ้ยฉือ นะ นี่คงไม่ใช่พี่ชายเป็นต้วนซิว น้องสาวเป็นตุ้ยฉือ โอ้ สวรรค์ นางเคยอ่านผ่านตาเกี่ยวกับเรื่อง พระสนมในวังที่ว้าเหว จนเกิดชอบเพศเดียวกันขึ้นมา บางครั้งเกิดกับพระสนมด้วยกันเอง หรือบางครากับนางกำนัลด้วยกัน หมายเหตุค่ะ ตุ้ยฉือเป็นคำที่ใช้เรียกผู้หญิงที่มีรสนิยมรักเพศเดียวกันค่ะ ค่ะ คุณหนูไป ท่านจะทำอะไร ดวงตาหยีเล็ก เบิกกว้าง เผลอกลืนน้ำลายอึกใหญ่ เมื่อคนตรงหน้า เริ่มลงมือถอดผ้าผ่อน ไปไพ่ฟางเลิกคิ้ว เอ่ยด้วยน้ำเสียงเป็นธรรมชาติยิ่ง ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า อย่างไรเล่า ท่านเร่งช่วยข้าเถอะ เดี๋ยวเกิดเกอกลับมาก่อน จะไม่ทันการ ไม่ทันการอันใด นี่ท่านคิดจะสวมหมวกเขียว ให้พี่ชายหรืออายา ข้าไม่ร่วมด้วยกับท่านนะ หมายเหตุค่ะ คำว่าสวมหมวกเขียว มีความหมายในแง่ลบว่า คนผู้นั้นถูกสวมเขา ที่มาของคำเริ่มตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง ในรัชสมัยฮ่องเต้ จูหยวนจาง ได้ออกกฎหมายให้ชายที่ทำงาน ในหอคณิกาทุกคน สวมหมวกสีเขียว หลังจากนั้นคำนี้ก็ถูกนำมาใช้ พูดถึงผู้ชายที่ถูกภรรยา สวมเขา ซึ่งก็คือถูกภรรยาสวมหมวกเขียวให้นั่นเองค่ะ จวงอี้หลินขยับเท้าถอยหลังไปสองก้าว รอยยิ้มแขวนค้างบนหน้าแลดูตลกยิ่ง เจ้าของห้องปลายตามองคนที่ขยับตัวถอยด้วยสีหน้าหงุดหงิดรำคาญใจ ก่อนจะกระชากร่างเพรียวระหงที่กำลังตกใจ จนสิ้นเรี่ยวแรงกลับมา เข้าไปหา ปากก็ยังพร่ำบ่นพึมพำ แต่สองมือกลับว่องไวยิ่ง หากท่านยังขืนชักช้า ข้าจะถอนให้เอง สิ้นประโยคนั้น รอยยิ้มของจวงอี้หลินที่เดิมทีแข็งค้างอย่างมากอยู่แล้ว กลายเป็นแข็งค้างสนิทโดยสิ้นเชิง สองขาสั่นพับๆเดี๋ยวก่อนคุณหนูไป โปรดใจเย็นละเว้นข้าด้วย เสียงร้องขอของนางกลายเป็นเสียงโหยหวนเมื่อเสื้อตัวในปลิวออกไปพร้อมกับเสื้อตัวนอก สองมือยึดเอี้ยมที่เหลืออยู่ไว้แน่น แสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่คิดจะให้ดึงไป เช่นนั้นของท่านที่หลัง ไปเพ่ยฟาง ปล่อยมือออกจากเอี้ยมของอีกฝ่าย จวงอี้หลินถอนหายใจโล่ง ท่านมาช่วยข้าก่อน มือบางปลดเอี้ยม โยนทิ้งไปด้านข้าง จวงอี้หลินมองสองปทุมงามตรงหน้าตาแทบถลน เดี๋ยว คนถูกลากมือไปยังทรวงอกงาม ร้องเสียงหลง ราวกับหมูถูกเชือด แทบจะกระโดดตัวลอยถอยหลัง หากไม่ติดว่าสองมือยังถูกผู้อื่นยึดไว้ ในที่สุดรอยยิ้มแข็งค้างที่แขวนไว้บนใบหน้าก็ร่วงหล่น ชั่วขณะนั้นนางไม่ทราบว่าตัวเองกำลังหัวเราะหรือร้องไห้ แต่น้ำเสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ไปไพ่ฟางสีหน้าจนใจ ท่านถนัดแต่งเป็นชายไม่ใช่หรือ นายน้อยจิน นี่จะให้นางเป็นฝ่ายรุกหรือ จะใช่ ท่านทราบ จวงอี้หลินเอ่ยถามกลับ อย่างอกสั่นขวัญแขวน ในหัวจินตนาการภาพตนอยู่บน อีกฝ่ายอยู่ล่าง ขนกาย พลันลุกเกลียว โดยพร้อมเพรียง แต่ข้าไม่ถนัดอยู่บน เอ้ย อยู่ล่างด้วย ข้าไม่ถนัดทั้งสิ้น ท่านไปหาผู้อื่นเถิด อีกฝ่ายทำหน้าครุ่นคิด เอ่ยถามคล้ายมั่นใจ แต่หลายครั้ง ที่ข้าเห็นท่านใช้บ่าวไพร่ ออกไปทำงาน ท่านก็แต่งตัวเอง หรือแท้จริงแล้วทุกครั้งที่ท่านแต่งเป็นชาย จะต้องให้บ่าวคอยช่วยเหลือ เอ๋ จวงอี้หลินยอมรับได้เต็มปาก ว่ายามนี้สมองของนางคล้ายถูกไม้แข็งๆหวด จนไม่อาจกลั่นความคิดใดออกมาได้ ปกติ แต่งตัวเองได้ มิจำเป็นต้องมีสาวใช้ เฮ้อ คนที่คอยลุ้นอยู่เป็นนานระบายลมหายใจ เช่นนั้นท่านก็รีบช่วยข้าแต่งเถิด หันไปหยิบชุดบุรุษสองชุดที่พับเก็บไว้ ข้าให้คนเตรียมไว้ให้ท่านด้วยอีกหนึ่งชุด จวงอี้หลินคอตก ได้แต่ก้มลงมองเศษหน้าที่แตกกระจายร่วงอยู่บนพื้น ใช้เวลาแค่ครึ่งก้านธูป สองหนุ่มน้อยหน้าตาจิ้มลิ้ม ก็ก้าวเท้าออกมาจากจวนตระกูลไป จวงอี้หลินรับหน้าที่พาคุณหนูท่องเที่ยวมาเสียทั่วแคว้น แต่กลับไม่แตกฉานในเมืองหลวงบ้านเกิดของตัวเอง ตระเวนไปทั่วเมืองหลวง พวกเขาเดินเข้าออกโรงเตี๊ยม โรงน้ำชา ร้านขายผ้า เครื่องประดับ และร้านหนังสือภาพวาดต่างๆ อีกหลายร้าน จวบจนขาเล็กๆคู่นั้นแทบจะก้าวต่อไม่ไหว จึงตัดสินใจกลับไปยังโรงเตี๊ยมฟู่จิง นั่งโต๊ะข้างหน้าต่าง เท้าคางมองผู้คนสัญจรไปมา วันนี้ข้าสนุกมาก ต้องขอบคุณท่านที่สละเวลา เที่ยวด้วยกัน จวงอี้หลินคลี่พัด พลางอมยิ้ม เอ่ยตอบ ด้วยสีหน้าจริงใจ ข้าก็สนุกมากเช่นกัน นานๆครั้งจะได้เดินเที่ยวกับสหายรู้ใจ ต่อไปคงต้องเรียกท่านว่า เจียเจียวแล้วกระมัง เมื่อครั้งปลอมตัว แม้จะรู้ว่าอีกฝ่ายมีอายุมากกว่า แต่นางที่ปลอมตัวเป็นชาย จึงไม่สะดวกจะเรียกเจียเจียอย่างสนิทสนม แต่ต่อไปท่านต้องมาเป็นพี่สะใภ้หากเรียกเจียเจียจะไม่ยุ่งหรือ ใจเย็นเจ้าค่ะว่าที่น้องสามี ขอข้ารวบหัวรวบหาง กินกลางตลอดตัว พี่ของเจ้าให้เรียบร้อยก่อนเถอะนะ ดูแล้วจะยุ่งยากปวดหัว ไม่สู้ข้าเรียกท่านว่าฟางฟาง ได้ ส่วนข้าจะเรียกท่านว่า หลินหลิน ถือว่าเราเสมอภาค ไปเพ่ยฟางตบมือชอบใจ เมื่อได้ข้อสรุป ก่อนจะเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง ไม่ทราบว่าคุณชายหานได้ติดต่อท่านบ้างหรือไม่ หานฟู่หลิวหรือ จวงอี้หลินคิดถึงใบหน้าอมโรคของบุรุษผู้นั้นแล้วได้แต่ส่ายหน้า มีเรื่องใดหรือ ปกติเขาก็มักจะหายไปนานๆ มิค่อยได้ส่งข่าวคราว บอกกล่าว หากไม่บังเอิญเจอกันวันนั้น ก็อยากจะได้กลับมาติดต่อกันอีก เขายังติดต่อข้าทางจดหมาย ตอนนี้ร่างกายของเขากำลังแย่ พิษเย็นในร่างกำเริบหนัก ข้าคิดว่าหากเป็นไปได้ อย่างไรก็อยากไปตรวจเขาด้วยตัวเอง ท่านช่างดีต่อเขายิ่ง จวงอี้หลินเริ่มคิดว่าหากอีเหิงเย่รู้เข้า คุณชายอมโรคผู้นั้น หากไม่หายก็คงได้ตายเร็วขึ้นแน่ๆ อย่างน้อยเขาก็เป็นคนไข้ของข้า ละทิ้งไปจะไม่ดี อ๋อ จวงอี้หลินลากเสียงยานคาง แฝงประกายตาล้อเลียน อย่าให้เหิงเย่รู้เชียวล่ะ ข้าว่าอีกฝ่ายคงได้หายไปจากโลกนี้ด้วยน้ำมือหมอเทวดาเป็นแน่ แต่ตอนนี้ข้ากำลังถูกผู้อื่นชิงตัวท่านไป ไปไพ่ฟางเอ่ยด้วยสีหน้า อมยิ้ม ดวงตามีประกายล้อเลียนไม่ต่างกัน เพ่ยจวินเกอเกอมารับท่านแล้ว หลังจากพ้นประตูเมืองมาได้ไม่นาน รถม้าคันใหญ่ไหวโยกไปตามทางดินแข็ง สองบุรุษนั่งประจันหน้ากันอย่างเงียบงัน ตั้งแต่ออกจากโรงเตี๊ยมฟู่จิง ตาเกอ นางถอนสายตาจากข้างทาง หันไปเรียกเขา เราจะไปที่ใดกัน ไม่ใช่ว่าเสี่ยวอี้ได้รับพระสวนีจากฮองเฮาให้ไปสักการะพระพุทธรูปที่วัดเฟิงหลงหรอกหรือ อ๋อ คนความจำสั้นพยักหน้าก่อนจะฉุกคิดอะไรได้ เป็นท่านขอร้องพระองค์มิใช่หรือ เป็นพระกรุณาของพระองค์ คงเกรงว่าต้าเกอของเจ้า เอาแต่ยุ่งเรื่องงาน จึงชักช้าไม่ทันการกระมัง ช่วงนี้ท่านคงเหนื่อยมาก นางหวนนึกถึงสถานการณ์การเมืองขณะนี้ กองทัพพิชิตประจิม ที่ท่านแม่ทัพลี่หยางกวง เป็นผู้นำกำลังเตรียมเปิดศึก กับแคว้นหานเป่ย ได้ข่าวแว่วๆว่าเบื้องหลังแคว้นหานเป่ย มีแคว้นชูหนุนหลัง เตรียมยกทัพมาช่วยเหลือ คาดว่าไม่เกินปลายเดือนนี้ คงจะเปิดฉากปะทะกันเต็มที่ ส่วนแคว้นเป่ยถังที่กั้นกลางระหว่างแคว้นเย่กับแคว้นหานเป่ย ก็ถูกบังคับให้เลือกข้างมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยที่ยงจื้อฮ่องเต้ยังเป็นจอมทัพนำกำลัง10,000เหยียบย่ำไป ถึงพระราชวังเป่ยถัง ยามนี้แม้ราชวงศ์ซางยังนั่งบัลลังก์ปกครองแคว้น แต่ต้องฟังคำสั่งจากยงจื้อฮ่องเต้ มีเชื้อพระวงศ์แซ่หวง แคว้นเย่คอยควบคุม ดูแลอยู่ห่างๆ เพื่อรายงานตรงต่อเมืองหลวง ซึ่งบรรดาเชื้อพระวงศ์เหล่านี้ เป็นพระญาติสนิทที่ฮ่องเต้ไว้วางพระทัย และจะต้องมีการสนับสนุนหมุนเวียนกันไปทุกๆ3 ปี เพื่อป้องกันการสั่งสมอำนาจ จนก่อให้เกิดกบฏขึ้นภายหลัง นอกจากนี้เมืองขึ้นทั้งหลายจำต้องส่งเชื้อพระวงศ์คนสำคัญเช่น ไทจือมาเป็นตัวประกันที่เมืองหลวง ดังนั้นแคว้นเป่ยถังที่มีศักดิ์ไม่ต่างจากเมืองลูกของแคว้นเย่จะอาสาเป็นทัพหน้าเข้าต่อยตีกับแคว้นหานเป่ย จึงไม่นับว่าเป็นเรื่องแปลก และการที่แคว้นเย่จะส่งกองทัพและเสบียงไปสนับสนุน ย่อมนับว่าเป็นเรื่องสมควรด้วยเหตุผล แต่เพราะเรื่องนี้ค่อนข้างกระชั้นชิด ผู้เตรียมงานทุกฝ่ายจึงวุ่นวายไปหมด แม้แต่นางที่ขายเสบียงให้กองทัพยังต้องพลอยเร่งมือตามไปด้วย ไปเพ่ยจวินเห็นนางเอ่ยถาม ด้วยสีหน้าเป็นห่วง ในใจให้ความรู้สึก อบอุ่น ยิ้มเอม ยุ่งอยู่บ้างอย่างที่เจ้าว่า เอาไว้ท่านจัดการธุระ แล้วค่อยออกมาก็ไม่สาย เหตุใดต้องเร่งร้อน เพราะต้าเกอคิดถึงเจ้า ดวงตาคม ทอดมองนางหวานเชื่อม พาเอา หนังหน้าสตรีแก่ๆร้อนเผาช่วยพัดข้างเอวขึ้นมาปิด ครึ่งใบหน้า อ๋อ นางเสมองไปอีกทาง หากศึกนี้ยืดเยื้อ ก็คงต้องอีกนาน กว่าท่านจะว่าง ศึกนี้จะไม่ยืดเยื้อ ตาเกอไม่อยากรอนานถึงเพียงนั้น เหตุใดท่านจึงดูมั่นใจ นางเผลอเอ่ยถามออกไปตามนิสัย แล้วต้องรีบหุบปาก ฉับ เมื่อตระหนักได้ว่าเป็นเรื่องของแว่นแคว้น หาควรนำมาพูดด้านนอกไม่ หน้าต่างมีหู ประตูมีช่อง ความลับอาจรั่วไหลไปถึงฝ่ายศัตรูได้ทุกเมื่อ ช่างเถอะช่างเถอะ ถือว่าเมื่อกี้ข้าไม่ได้เอ่ยสิ่งใดออกไป ดวงตาของเขาโค้งลง นางช่างเป็นสตรีที่ฉลาดเฉลียว รู้สถานการณ์ยิ่ง แล้วเรื่องของเสี่ยวอี้เล่า จัดการเรียบร้อยแล้วหรือ ดวงหน้าเล็กส่ายไปมาเบาๆ พลางทอดถอนใจ ยังไม่เรียบร้อยดี เห็นทีข้าต้องไปจัดการด้วยตัวเอง นางตั้งใจจะติดตามการขนส่งเสบียง รอบนี้ไปเมืองอู่เว่ยเพื่อตามหาน้องสาว ให้ตาเกอช่วยดีหรือไม่ งานหลวงก็ล้นมือจนแทบจะฝังร่างของต้าเกอแล้วกระมัง ดวงตาหยีเล็ก ยิ้มล้อ เอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงไม่ทุกข์ไม่ร้อน ตาเกอไม่ต้องกังวล เดิมทีข้าก็ถนัดที่จะจัดการหลายๆเรื่องด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เสี่ยวอี้มีต้าเกอ เขาฉวยมือเล็กมากุมไว้ ทว่าเพราะรถม้าคันนี้เป็นรถม้าประจำตำแหน่งของเขา จึงค่อนข้างกว้างขวาง ทำให้ยามนี้นางถูกดึงมือไป ตัวย่อมต้องเอียงตามไปด้วย กลายเป็นว่าถลาไปนั่งลงข้างๆเขา มีท่านแล้วอย่างไร นางก้มหน้า มือตนที่ถูกช่วงชิงไป กลายเป็นของเขาซึ่งหน้า ก่อนจะสอดนิ้วเข้ามาประสานกับนิ้วของนาง ช่างเป็นความรู้สึกที่ คุ้นเคย นางจำไม่ได้เสียแล้ว ว่ามือใหญ่คู่นี้ เริ่มจับมือเล็กของตนตั้งแต่เมื่อใด อาจเป็นครั้งแรกที่เขาช่วยพานางไต่ลงหน้าผา หรือตอนช่วยนางสอนคัดอักษร หรืออาจจะเป็นตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาตื่นขึ้นมาพบนางในกระท่อมบนเขา ไม่ว่าจะเริ่มตั้งแต่เมื่อใด ยามนี้ เขาไม่ได้กุมแค่มือ แต่ได้กุมหัวใจของนางไว้ด้วย มือใหญ่อีกข้าง วางบนศีรษะเล็กที่เกล้ามวยผม เป็นทรงบุรุษ ลูบไล้แผ่วเบา เอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เพราะเสี่ยวอี้มีต้าเกอ เรื่องใดที่เหลือบ่ากว่าแรง เจ้าย่อมสามารถผลักภาระ มาให้ต้าเกอได้ เรื่องไหนที่เจ้าไม่เต็มใจทำ ต้าเกอจะจัดการให้ หรือแม้แต่เรื่องไหนที่เจ้าเกียจคร้าน เผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เช่น อาบน้ำเปลี่ยนชุด ตาเกอก็จะช่วย โอ๊ย นางหยิกข้างเอวเขาไปสองที พลางถลึงตาใส่ ไม่ใช่ขัดเขิน แต่แค้นเคือง ถ้าตาเกออยากทำก็ควรลงมือให้รวดเร็ว ข้าจะไม่โกรธท่านสักนิด แต่จะมาเอ่ยหยอกเย้า โดยไม่ลงมือกระทำต่างหาก ที่น่าฟาดกระบาล สักสองสามที ท่านอย่าได้พูดมาก รีบลงมือทำเลยเถิด เช่นนั้น เปลี่ยนให้เสี่ยวอี้เป็นฝ่ายพูด ดีหรือไม่ น้ำเสียงนุ่มนวลแฝงกลิ่นอายบางอย่าง ที่ไม่น่าไว้ใจ เขามักสวมหนังแกะ ก่อนเริ่มเชือดเหยื่อเสมอ นางไม่มีทางตบหลุมพราง แต่กำลังจะถอยห่าง ช่วงเอวก็ถูกคนหน้าด้าน ยึดไว้ ทีอย่างนี้ละรีบลงมือทำ นางขึงตาใส่ จะให้พูดอะไร ท่านก็ปล่อยข้าก่อนสิ เอ่ยจบก็ช้อนตามองด้วยท่าทางออดอ้อน เขาหัวเราะในลำคอ ก้มลงกระซิบชิดแก้มนุ่ม ปล่อยเจ้าตอนนี้ เจ้าก็วิ่งหนีเข้าป่านะสิ ตาเกอ ท่านว่าข้าเป็นกระต่ายหรือ เขาใช้ปลายคางสาก ถูไถกับบ่าของนางแผ่วเบา พาเอาขนกายสาว ลุกเกลียว ร้องห้ามเสียงสั่น ท่านอย่าซน เสี่ยวอี้เป็นแม่เสือร้ายกาจต่างหาก แกะอ้วน อย่างตาเกอหรือจะหาญสู้ แกะอ้วนส่งสายตาน่าสงสาร ทว่ามืออีกข้าง กลับเริ่มลูบไล้ จากช่วงเอวคอดขึ้นสูง อีกมือผละจากมือเล็ก ยามใดก็สุดจะรู้ เมื่อรู้ตัวอีกทีก็ยามถูกเขา เชยคางขึ้น บังคับให้นางสบดวงตาคม ไม่อาจเลี่ยงหลบ ตาเกอแค่อยากฟังว่าเหตุใด2 ปีที่ผ่านมา เจ้าจึงเอาแต่หลบลี้หนีหน้าตาเกอ แม้ในใจจะลอบตระหนก สมองหมุนวนไม่ต่างจากโคมม้าวิ่ง แต่สีหน้าท่าทางที่ยังปั้นแต่ง แสดงออกอย่างสุขุมเยือกเย็น อ๋อ เรื่องนั้น เรื่องนั้นนั่นเอง ใช่ เป็นเรื่องนั้นนั่นเอง น้ำเสียงของเขาบ่งชัดว่าไม่ยอมละเว้น นางในวันนี้ จู่ๆอากาศในรถม้า พลันร้อนขึ้นอย่างประหลาด จวงอี้หลิน พยายามจะแกะมือของเขาออก เพื่อเช็ดเหงื่อ แต่ก็ไม่เป็นผล อีกฝ่ายจับมือนางเอาไว้แน่น ราวกับทาแป้งเปียก หากวันนี้ไม่ยอมตอบ เขาคงไม่ยอมปล่อย ครั้นยากจะบ่ายเบี่ยงต่อไป จึงได้แต่ฝืนต่อมโนธรรม เอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาดุจสายลม เพราะท่านเป็นต้วนซิว จงใจละคำที่ว่า และเป็นศัตรูหัวใจของนางไว้ หมายเหตุค่ะ โคมมาวิ่ง เป็นโคมที่มีลักษณะพิเศษ มีภาพกระดาษติดเป็นรูปคนขี่ม้า ติดกับแกนขนาดเล็ก อยู่ตรงกลาง ภายในโคม ด้านบนของแกนเป็นกระดาษที่ทำเป็นกังหัน อาศัยไอร้อนจากเทียนไข ไปดันให้กังหันหมุนทำให้แกนที่ติดกระดาษตัดเป็นรูปคนขี่ม้าหมุนตามเกิดเป็นเงาภาพคนขี่ม้าหมุนไปเรื่อยๆค่ะ ตวนซิวหรือเมื่อไม่เห็นสีหน้ากรุ่นโกรธของเขา ใจที่เต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมของนางค่อยสงบลงเอ่ยได้อย่างเป็นธรรมชาติข้ารู้ว่าในอดีตท่านกับแม่ทัพหลี่หยางกวงเคยชอบพอกันเอ่ยหนึ่งประโยคแล้วค่อยลื่นไหลเป็นตัวเองจึงเอื้อมมือไปกุมมือใหญ่ไว้ลูบไล้แผ่วเบาแต่ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แม้ว่าท่านจะชอบที่ข้าแต่งเป็นบุรุษ นางรีบปั้นยิ้มประจบเมื่อเห็นเส้นเลือดตรงขมับของเขาเต้นตุบๆคิดในใจว่าเขาคงเขินอายอยู่มากจึงเร่งพูดให้กระจ่างเพื่อให้เขาคลายใจข้าย่อมแต่งเป็นบุรุษยามอยู่กับท่านได้ไม่นับว่าเป็นเรื่องฝืนใจส่วนเรื่องในห้องหอนั้นแม้ท่านจะขาดประสบการณ์ในเรื่องชายหญิงไปบ้างข้าย่อมไม่ถือสาเอาเป็นว่าข้าจะเป็นผู้นำแล้วท่าน <laughs> เป็นผู้ตามในที่สุดนางก็ฉีกยิ้มกว้างนึกนับถือตัวเองสุดหัวใจในเมื่อนางแก่กว่าเขาเรื่องพวกนี้ย่อมสมควรปล่อยให้นางเป็นผู้จัดการตวนซิวหรือเรื่องบนเตียงนั้นไม่ประสาหรือใบหน้าเล็กขยับขึ้นลงพร้อมกับยื่นมือไปตบไหล่กว้างสองสามทีด้วยท่าทางเห็นอกเห็นใจ ปล่อยให้ข้าเป็นผู้จัด เสี่ยวอี้เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบทำเอานางเสียวสันหลังวาบพิกลเห็นทีต้าเกอคงปราณีเจ้าเกินไป ตีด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 สัญญาณเตือนภัยในหัวร้องระงมยังไม่ทันขยับถอยร่างของนางพลันหงายหลังลงบนเก้าอี้ยาวยามนี้เห็นเพียงใบหน้าที่โน้มต่ำลงมาแทนเพดานรถม้าไปแล้ว จบตอนที่68ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่องสามารถสนับสนุนผ่านช่องทางธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะพร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาดอ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละครแอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูลหรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ